ครับสวัสดีท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขต คณะคุณครูและก็ผู้ที่กำลัง รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ ครับวันนี้ผมเองใน รายการพุธเช้าข่าวสพฐที่เป็นรายการสพฐวิถีใหม่วิถีคุณภาพ จะมีประเด็นมานำเรียน ให้ท่านในเชิงนโยบายและแนวทางในการทำงานอยู่ประมาณ3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ซึ่งผมคิดว่า เป็นรายละเอียดหนึ่งซึ่ง ผู้ปกครอง ให้ความสนใจ ก็อยากจะเรียนว่าในการประกาศรับนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ในปีนี้นั้น จะมีโครงสร้างในการดำเนินการเนี่ยแตกต่างไปจากปีที่ผ่านมาไม่มากครับเพียงเล็กน้อย ประเด็นที่1ครับ เรามีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับในการรับนักเรียนระดับจังหวัด ของ ชั้นประถมแล้วก็มัธยมนะครับ ส่วนของ ก่อนประถมศึกษาหรืออนุบาล3ขวบนั้น ยังมีคณะกรรมการระดับ จังหวัดอยู่นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือว่า คณะกรรมการเดิมทีการรับนักเรียนเนี่ยนะการแก้ปัญหาในระดับจังหวัด เราจะยกให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการระดับจังหวัด นะครับ และปีนี้นั้น เราได้ปรับ โครงสร้างทางการบริหารโดยย่อยลงไปเป็นคณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ซึ่งคณะกรรมการเขตพื้นที่นั้นมีผอ.เขตพื้นที่ของทุกเขตนะครับ เป็นผู้ เป็นประธานของคณะกรรมการแต่ละเขตพื้นที่ โดยคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการกำหนดแนวทางและวิธีการดำเนินการรับนักเรียน ของแต่ละเขตพื้นที่ และนอกจากนั้นยังมีภารกิจหนึ่งก็คือต้องมีหน้าที่ในการแต่งตั้งคณะกรรมการ ในระดับสถานศึกษา ซึ่งคิดว่าเป็นคณะกรรมการที่มีความสำคัญยิ่งต่อการรับนักเรียนของแต่ละสถานศึกษา คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการรับนักเรียนระดับสถานศึกษาขึ้นคณะหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามในการ แต่งตั้งคณะกรรมการในคราวนี้นะครับ มีประเด็นซึ่งอยู่ใน ตัวประกาศไม่เคลียร์หรือไม่ชัดเจนก็คือ เมื่อคณะกรรมการระดับเขต ได้ให้ความเห็นชอบคณะกรรมการ ในระดับสถานศึกษาแล้ว <coughs> ประทานโทษนะ แล้วใครจะเป็นคนลงนามในประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสถานศึกษานั้น ก็ขออนุญาตว่าเพื่อให้เป็นแนวปฏิบัติเดียวกันนะครับ ในเรื่องดังกล่าวเนี่ย ทางสพฐ.ในฐานะผู้ออกระเบียบ หรือเนี่ยหลักเกณฑ์แนวทางประกาศคราวนี้นะครับ ก็ขอให้ถือปฏิบัติเป็นแนวเดียวกันอย่างนี้ก็แล้วกันก็คือ ในการลงนามประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการระดับสถานศึกษานั้น เมื่อคณะกรรมการระดับเขตเป็นผู้เห็นชอบนะครับ การลงนามในประกาศก็ลงนามโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นั้นๆถ้าเป็นประถมก็เป็นประถมมัธยมก็เป็นมัธยมในการลงนามในประกาศ รับนักเรียนของแต่ละสถานศึกษาอันนี้ขอให้เข้าใจตรงกันในประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับในเรื่องของการรับนักเรียนในคราวนี้ เราจะประกาศรับเป็นช่วงๆช่วงแรกเลยก็คือการรับนักเรียนในชั้นอนุบาล3เป็นอีกระดับหนึ่งซึ่ง จะต้องมีการทำงานร่วมกันหลายฝ่าย ก็ขอสื่อสารไปยังท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้ปกครองและก็ท่านผู้อำนวยการเขตว่า ในอนุบาล3ขวบนั้นเนี่ยเนื่องจากเรามี ผู้ ดำเนินการจัดการศึกษาหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งท้องถิ่น เอกชนของรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อให้แบ่งพื้นที่ไม่เกิดความซ้ำซ้อนกันเนี่ย ในการรับอนุบาล3ขวบ จึงต้องให้กสจ.เนี่ยเป็นผู้กำหนดนะครับกรอบทิศทางในการรับนักเรียนในอนุบาล3ขวบเพื่อให้เกิดความซ้ำซ้อนหรือให้เกิดการกระจายครอบคลุมเด็กในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนั้นๆอันนี้ประเด็นที่1ส่วนเรื่องการคัดเลือก ในการรับนักเรียนอนุบาล3ขวบนั้น หรืออนุบาลชั้นอื่นๆนะครับก็จะมีแนวปฏิบัติเหมือนทุกปีก็คือจะไม่มีการสอบนะครับเข้าในอนุบาลนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับถ้าหากมีโรงเรียนใดยังมีกระบวนการสอบเข้าอนุบาลอยู่แสดงว่าไม่ปฏิบัติตาม แนวทางที่กำหนดที่กระทรวงกำหนดนะครับ ส่วนระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ในแต่ละชั้นนะครับอาจจะมีการสอบนะครับเข้า ได้ตามแนวทางและหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการระดับสถานศึกษาเป็นคนกำหนด รวมไปถึงองค์ประกอบในการที่จะประเมิน หรือคัดเลือกว่าจะดูจากองค์ประกอบอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาในระดับสถานศึกษาเป็นคนกำหนดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามประเด็นเรื่องจำนวนนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในความสนใจของโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง ในระดับประถมศึกษายังยืนยันในกรอบไม่เกิน ห้องละ40คนนะครับโดยไม่อนุญาตให้มีการขยาย รับนักเรียนเพิ่มขึ้นไม่ว่ากรณีใดๆส่วนมัธยมศึกษานะครับก็ตีกรอบเอาไว้ว่าชั้นหนึ่งไม่เกิน40คนเช่นเดียวกัน แต่หากโรงเรียนใด มีความจำเป็น หรือมีอัตราที่ต้องมีปัญหาในทางการปฏิบัติไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดเนี่ย คณะกรรมการก็ยังมีอำนาจในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ละห้อง ได้แต่ต้องไม่เกิน 10% ของ 40 ก็คือไม่เกิน 4 คนต่อห้อง อันนี้ก็ขออนุญาตเน้นย้ำในเรื่องของการรับเด็กนักเรียนในปีนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ฝากไปยังท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะผู้ปกครอง อันนี้สพฐ.เองก็มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะกระจาย โรงเรียนที่มีคุณภาพให้ครอบคลุมในพื้นที่ควบคู่ไปกับการรับนักเรียนประจำปีแต่ละปีไป ก็ต้องยอมรับครับวันนี้การแข่งขันสูงเนี่ย ก็มีอยู่หลายโรงเรียนในแต่ละจังหวัด ก็มีผู้ปกครองมีความสนใจอยากส่งลูกเข้าไปเรียนค่อนข้างมาก แต่ในอนาคตสพฐ.เองก็จะพยายามกระจาย นะครับ คุณภาพโรงเรียนให้ทั่วถึงครอบคลุมในพื้นที่เพื่อลดความแออัดในการจัดการศึกษาในแต่ละโรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนแข่งขันสูง ก็ขอเน้นย้ำนะครับเรื่องการรับนักเรียนประจำปี 64 ให้กับท่านผู้ปกครองรวมไปถึงโรงเรียนได้ถือเป็นแนวปฏิบัติร่วมกัน เพราะจะให้เกิดธรรมาภิบาล เกิดความเป็นธรรมโปร่งใส และก็ตรวจสอบได้ในการรับนักเรียนครับ นี่คือประเด็นที่ 1